สวัสดีครับวันนี้ผม ซี โฟร์ นะครับวันนี้ผมจะมาลองสุ่มเพชรเว็บ ยี่สิบสี่ Store กันนะครับก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆกดคัดลอก ยู ไอ ดี ของตัวเองมาก่อนนะครับจากนั้นก็ให้เข้าเว็บ ยี่สิบสี่ Store นะครับล็อกอินผ่านทาง Facebook นะครับจากนั้นเลือกด้านมุมขวาบนจะมีคำว่าเติมเงินนะครับให้เพื่อนกดคลิกเข้าไปเลยครับแล้วก็เลือกช่องทางการเติมเงินที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับส่วนผมจะเลือกเป็น Wallet แล้วก็ทำการโอนเงินผ่าน Wallet นะครับเบอร์ที่ขึ้นตรงหน้าจอเป็นเบอร์ที่ใช้สำหรับการโอนนะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนเอาเลขอ้างอิงที่ได้จากใบเสร็จนะครับมาใส่พอใส่เสร็จแล้วนะครับเงินที่เราเติมเข้าภายในเว็บจะขึ้นทางด้านซ้ายบนนะครับคำว่าเครดิตนะครับนั่นคือเงินที่เราทำการเติมเข้าในเว็บนะครับเดี๋ยวผมขอคัดลอก
Okay.
ยู ไอ ดี อีกรอบเพื่อความแน่ใจนะครับจากนั้นก็ให้ใส่ ยู ไอ ดี ของเพื่อนๆเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่มแล้วนะครับสุ่มครั้งที่หนึ่งครับไปกันเลยรอสักครู่ครับมาแล้วครับรอบที่หนึ่งยังไงได้หกสิบแปดเพชรนะครับดูเพชรในเกมนะครับนี่ครับเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าแบบสุ่มปุ๊บก็เข้าปั๊บอะครับน้องๆต่อรอบที่สองกันเลยนะครับรอบที่สองยังไงยังไงเฮ้ยพันห้าสิบสองเพชรเย็ดเคคุ้มแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหโคตรคุ้มเดี๋ยวต่อรอบที่สามกันเลยนะครับผมไปแบบเรื่อยๆเลยเนาะเพื่อนๆรอบที่สามครับรอบที่สามยังไงครับรอบที่สามเฮ้ยพันแปดร้อยเพชรพันแปดร้อยเพชรโอ้โหโอ้โหโคตรคุ้มครั้งที่สี่มาครับมาเรื่อยๆเลยครับจังหวะนี้ครั้งที่สี่โอ้โหครั้งที่สี่ไม่ได้แล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งที่ห้าต่อเลยครับครั้งที่ห้ายังไงยังไงมาไหมครั้งที่ห้าโอ้โหครั้งที่ห้าก็ไม่มาแล้วนะครับครั้งที่หกต่อด้วยครั้งที่หกเลยนะครับไปครับครั้งที่หกมาไหมจะมาหรือไม่โอ้โหไม่มาหลังๆเริ่มไม่มาแล้วนะครับครั้งที่เจ็ดไปเลยครับครั้งที่เจ็ดครั้งที่เจ็ดเพชรเพชรมาเถอะโอ้โหไม่มาเดี๋ยวมาดูรางวัลกันนะครับผมสุ่มไปทั้งหมดเจ็ดครั้งเนาะโอ้โหนี่ก็เป็นรางวัลที่ผมสุ่มได้มาทั้งหมดแค่เจ็ดครั้งนะครับโอ้โหโคตรคุ้มนี่แหละครับเพชรเข้าเลยนะครับสามพันสี่สิบแปดเพชรสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากสุ่มเพชรแบบผมนะครับก็สามารถตามเข้าไปสุ่มได้ที่เว็บยี่สิบสี่ Store นะครับลิงก์อยู่ด้านใต้ล่างคลิปนะครับสวัสดีครับวันนี้ผม ซีโฟร์เมืองไทยนะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบสังคมในเกม Free Fire กันเนาะว่าแบบระหว่างแร้งแกรนกับแร้ง Silver นะครับผู้หญิงจะเลือกใครนะครับผมก็ไปทำการยืมรหัสพี่ในตี้ของผมมานะครับพี่ในทีมบัมแรงของผมมาแหละ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a
เฮ้ยดูเขาย่อให้
ไม่ไหวเลย
นี่ก็สระผมอยู่นั่นแหละ
นี่ เดี๋ยวผมไปไปไปตรงเดิมไปตรงเดิม
เธอเดี๋ยวเขาให้มา
ลองดู
เฮ้ย
เขาให้ไหม
เธอดู เขาวิ่งหนี
โอ้เกิน
เขาหนีอย่างเดียวเลย
ดูดีครับ
เธอ ชุดเขาไม่น่ารักตรงไหนเนี่ยเสื้อตัดอ้อยเนี่ย
โอ้โห ดูตามเขาได้ไหนโคตรเตือ
เนี่ยเขาไปหาเธออะดู
ดู โอ้โห
เธอดูนะท่าเขานี่มุดนะ
โอ้โห
นี่เขาหนี
เขาน่าจะชอบแรงแกนนะ หรือเปล่า หรือว่าพี่โนมนไก่เกินไป
ผมมันไก่ แต่ดูเสื้อตัดอ้อยไม่น่ารักตรงไหน
โอเคไปห้องต่อไป
ผู้สาวผู้สาว
เอาเลย เอาเลยรอเลยรอเลยคนนั้นแหละ
ผู้สาวค่ะ
<laughs> รอรอเลย
ผู้สาว
นั่นแหละ
สนใจผมหน่อยวะ
เฮ้ยเขาย่อให้น่ารักคนอื่นต่อคนอื่นต่อ
เฮ้ยเธอคนนี้เขาน่ารัก
คนอื่นต่อ
เขาน่ารัก
<laughs> ใครมันมามุดอยู่วะเนี่ย
คือให้เขาก่อน คือ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อุ้ยคนนี้น่ารักเกินไม่ไหวนะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เสื้อเสื้ออันนั้นอะ
เสื้อดำดำเหรอ
<laughs> คนละคนกันเลยเออนั่นแหละเอาเลยเอาเลย เฮ้ย
เฮ้ยเธอคนนี้เขาวิ่งหนีอ่ะ
ไปตามตามตามตื้อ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 
รักจัง
นั่นแหละนั่นแหละ
เขาหนี
โอ้เกิน เดี๋ยวจะลองเข้าไปดู เฮ้ย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกินโอ้เกิน
เฮ้ย เฮ้ยเขาไม่มีท่าเศร้าเลย
โอ้โห
เออ นายเราไก่เหมือนกันเลย <laughs> เราไก่เหมือนกันเลยดู
เฮ้ย
อืม
คนอื่นต่อไหมนู่นนู่นคนไกลๆน่ะพี่น้ำมันต์คนไกลๆน่ะนู่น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 
คนไหน
บิกินี่น่ะบิกินี่ไกลๆสีฟ้าน่ะ เห็นไหมน่ะ
คนไหนวะ
ต้นมะพร้าวน่ะเห็นไหมน่ะข้างหน้าน่ะเออนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละไปเลย ลุย เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยคนนี้เขาเยอะ คนนี้เขาน่ารัก
ชื่ออะไร
คนไหนต่อเนี่ย
โมจิ น่าจะหมดแล้วไหมเปลี่ยนห้องเขาเขาน่าจะเห็นกันหมดละเปลี่ยนห้องนะเนี่ย
คนไหนต่อ โอเค ไม่ไหวเลยอะเธอเมื่อกี้มันเกินไป
เห็นยังสังคม Free Fire
อื
<laughs> มีทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดี
ม ใช
นี่โอ้ตกใจผู้ชาย
่
<laughs> ผู้หญิงมากกว่าจะเน้นผู้หญิงมากกว่าเพราะว่าผู้ชายเขาก็แบบชอบแรงแกนอยู่แล้วไงน่าจะไม่นี่เท่าไหร่หรอก่
ใช
แต่ผู้หญิงจะเห็นชัดกว่า
Okay.
มาละนั่นแหละนั่นแหละไปเลยไปรอเลย
อ๋อ
<laughs> รอเลย
ไปโลเลยผู้หญิงกับขายอะไรไม่รู้
อะไรอะไรอะไรนั่นแหละ
เฮ้ย
นั่นแหละอะไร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 
หันมามองกันหน่อยนี่
ตามตามตาม
คือเขาวิ่ง
ตื้อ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 
เขาวิ่งอย่างเดียวเลย
มุดมุดให้ดอกไม้แล้วก็มุดเลย อุ้ยน่าร
อุ้ยคนันี้เขาน่ารัก
ก เขาย่อให้ด้วย แบบเจอคนผู้หญิงมาแล้วก็วิ่งใส่เลยนะ
โอเค
สนุกดีอ่ะดูดูไปก็แบบอืมก็รู้ไปอ่ะ
จัดไป ขำอ่ะ
อืมก็ขำเนี่ย แต่ก็แอบเสียใจอยู่นะที่แบบผู้หญิงเขาชอบเล่นเกม
อื
<laughs> ถ้าเราแบบแต่งตัวไก่อย่างเงี้ยมันก็นั่นแหละ
ม เขาดูกันที่การแต่งตัว
นู่นนู่นนู่น ใช่การแต่งตัวด้วยแล้วก็ แรงด้วย
แรงด้วย
ใช่
บวกหลายๆอย่างเฮ้ยเธอเขาไม่สนใจเลย
อย่าบอกนะว่า
แรงแกน
มาเอา เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแคนเธอ
อ้าวอ้าว
มันแคนเดียวกับเธอเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
ใช่เหรอ ใคร ไม่ใช่เอเอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูเขาวิ่งมาหาเขาเห็นผมระยะไกลๆเลยอะมีการแอดมาด้วยเอาดิพี่นมนต์ล่อ
เฮ้ย
<laughs>
เขาหนีอย่างเดียวเลย ถ้าเธอไม่หยุดฉันจะมุดเธอเลยนะ
ผู้ ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงชุดสีแดงอะเห็นไหมน่ะ
ไหนอะ
สีแดงยืนอยู่คนเดียวน่ะนั่นแหละนั่นแหละเอาเลย
เนี่ย
ให้ดอกไม้ เอ้า
เฮ้ยเขาวิ่งหนีอ่ะ
เดินหนี อ๋อเขาทำบักกันนี่
เขาจะทำบั๊กหรือเปล่า
ใช่เขาน่าจะทำบัก
Okay.
ไม่เป็นไรมาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้หญิงตรงกลางเลย
โอเค
นั่นแหละรอเลยรอเลยรอเลยเต้นอยู่เต้นอยู่
อืม เอ้ยไอ้ผู้ชายนี่จะไปแย่งอ่ะ
เอาเลยแย่งก่อนเลยนั่นแหละ ให้ดอกไม้
ผู้ชายอุ้ยเขาหนีเลย
ให้ดอกไม้ตามตามตาม
เขาหนี
เอ้า
ผู้สาว
โอ้โห
เออ เกิน เอาคนใหม่คนใหม่
ไปไหนละ
เขาขึ้นไปข้างบนโน่อุ้ยห้องนี้ผู้หญิงเยอะ
ผู้หญิงเยอะ
อุ้ยเธอเต็มเลยมันเยอะเกินอ่ะ
ผู้หญิงเยอะแต่เขามาด้วยกันไง เอาทั้งหมดเลย
ใช่
ทั้งหมดเลยทุกคนเลย
โอ้ อุ้ยทั้งหมดเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละ
ถามก่อนว่าเขาจะเอาไหมเนี่ย คนนี้เขาไม่สนใจ
นั่นแหละ
เปลี่ยนคนดีกว่า
แล้วมันมีคนมาลุมล้อมอ่ะทุกตาเลย มันบังกล้องแล้วเนี่ย
เออเขา เขาไม่สนใจเลย
ให้ดอกไม้ให้ดอกไม้
เฮ้ย กระปอมแอดมาแล้วไหม
เอา
กระปอมแอดพี่กาดิ เออนะอุ้ยกดกีตาร์
ลุยผมต้องลุยละผมต้องลุยละ
คนนี้เขาไม่สนใจเลยเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยเขาให้เธอ
เฮ้ยเขาให้ใครอ่ะ
ไปแล้วเอาคนอื่นดีกว่าเขาให้เธอแหละ
ใช่เหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปตามเขากัน
พี่สาวอู้คนนี้น่ารัก นี่น่ารักจริง
เฮ้ย เขาย่อให้ด้วย
อะไรเนี่ยกระโปรง
อุ้ยน่ารัก เห็นไหม เขาย่อให้ผมด้วย ลองมาดิลองมาดิพี่นมนคนนี้
หัวน่ากินโอ้เธอ
เสื้อขาวเนี่ยเสื้อขาวเนี่ยเสื้อขาวยืนอยู่บนรถน่ะเห็นไหมให้หัวใจอ่ะ ลองดิลองดิ
โอเค
ต่ออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งลองดูก่อน
นิดนึงนะ ไหนอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละ
เขาไม่สนใจอ่ะคนเนี้ย อ่ามาเขาอาจจะให้หัวใจก็ได้ ลองดู
ไปแล้วไงก็เมื่อกี้เขาก็ให้จริง
ไม่เมื่อกี้เขาให้เธอไงเขาไม่ได้ให้นี่
ใครพิมพ์อะไร
เธอเขาไม่สนใจเลย เขาไม่สนใจ
น่าสงสาร
อืม ชุดตัดอ้อยไม่น่ารักตรงไหน
คนนี้ก็ได้คนเสื้อขาวเนี่ยคนเสื้อขาวเนี่ย
อ่ะ เอามวย
นั่นแหละ เป็นไง
ทำไมเขาต้องเต้นด้วย
ให้ดอกไม้
เอ้ย
เฮ้ยเขาให้หัวใจด้วย
คนนี้เขาน่ารัก ไปละ ไปหาคนอื่น
แอบแอบไว้แอบไว้ด้วยนะ มีคนในนี้คนอื่นต่อคนอื่นต่อ
คนนี้คนนี้คนนี้เขาแต่งตัวเหมือนกัน
ให้ดอกไม้เฮ้ยเขาย่อให้ด้วยให้ดอกไม้
คนนี้เขาย่อให้ ไปละไปหาคนอื่นกัน
รอต่อรอต่อ นั่นน่ะคนคนอยู่บิ๊กฟุตอ่ะคนอยู่บิ๊กฟุตอ่ะหัวกระต่ายอ่ะ
เธอไม่มีแล้วอ่ะ โอเค
หูหัวอะไรหูจิ้งจอกมั้ง
ไม่ใช่
ใช่ไหมไม่เห็นอะระยะไกลๆเป็นไง
หัวมันที่เขาชอบใส่อะหัวแมวหรือเปล่า
เออนั่นแหละ <laughs> ก็เหมือนเหมือนจิ้งจอกไหมนะ
เฮ้ย
เอาบิ๊กฟุตออก
ไม่ลงไม่ลงเราจะขับรถไปเลยนะ ถ้าเธอไม่ลงเราจะขับรถไป
เออนั่นแหละ ย่อให้ย่อให้
เฮ้ย สนใจหนูหน่อยคือ
โอ้โห เขาด่าเลยเหรอ
โอ้โห เอ๊ะ
เดี๋ยวลองไปกัน
คนอะไร
โอ้โหเขาด่าเลยอะเมื่อกี้
เฮ้ยเธอเขาเรียกยายหรือว่าคุย
น่าจะใช่นั่นแหละสามตัว
เขาเขาเรียกยายหรือเปล่า เธอเขาเรียกอะไรอะ
โอ้โหชัดเจน
อะไรวะ
ชัดเจนเลยลองพิมพ์ดูนะขอดูนะ นั่นไง
โอ้ยชัดเจนเลยเดี๋ยวเราพิมพ์ยายดูเธอ
ว่าละ
โอ้คุยนั่นแหละถูกละไม่น่าพูดเลย ปากไม่ดี ทำไมเขาเขานิสัยไม่ดีเลยอะ
ผู้ชายผู้หญิงวะเนี่ย เย็ดเคให้หัวใจได้วยเป็นไงล่ะ
เขานิสัยไม่ดีเธอไม่ต้องให้
<laughs>
เขาเปลี่ยนห้องเลย
จบเลย เดี๋ยวจบคลิปแล้วนั่นแหละมานี่ วิ่งมานี่ วิ่งมานี่
เดี๋ยวก่อนขอขอด่าก่อน ไม่น่ารัก
โอ้โห
お前はもう
เลย
เทส
死んでいる。
นี่ไงไม่น่ารักเลย
นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไปละ
เจอพี่น้ำมนต์
<laughs> โอ้ยไม่น่ารักอ่ะ
มามานี่มานี่ มานี่ไปไหนละ
เอ้า ไม่ต้องมาฟัน <laughs> ไม่ต้องมาฟัน
<laughs> มานี่ ปิดคลิปปิดคลิปเร็ว
อะไร เขา
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทดสอบสังคมมา <laughs> อะไรแกน มาทดสอบสังคมเยอะมานี้แหละครับถ้าเพื่อนชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องซีโฟร์เมืองไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่น้ำมนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเลย ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่ว่างเล่นแรงหรือไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับสสามารถจ้างทีมงานคุณภาพของผมปั๊มแรงได้นะครับราคาเป็นกันเองมากเลยครับสามารถทักเฟซที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ